สวัสดีครับคำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นการแชร์ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการเทรดนะครับไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆควรตระหนักนะครับถึงความเสี่ยงที่มีโอกาสจะสูญเสียเงินนะครับทั้งหมดได้ในการเทรดนะครับและทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงประสบการณ์การเทรดของผมเองนะครับที่นำมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับนะเพื่อนๆสามารถฝึกฝนนะครับแล้วก็พัฒนารวมทั้งต่อยอดนะครับในแบบฉบับของคุณเองได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับนะครับความเสี่ยงในการลงทุนมีมากเพราะฉะนั้นควรศึกษานะครับหาความรู้นะครับก่อนที่จะลงทุนนะครับในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องมีความรู้ก่อนนะครับ โอเค สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเทรดเดอร์ทุกคนนะครับเข้าสู่ Live นะฮะ วางแผนการเทรดกับผมโค้ชเจคุณเจตนะครับในช่วงเย็นวันนี้นะครับสำหรับแผนในการเทรดประจำสัปดาห์เนี่ยก็ต้องบอกว่านะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผ่านช่วงของการประกาศตัวเลขสำคัญนะครับก็คือเรื่องของดอกเบี้ยเข้าไป นะครับทำให้ในส่วนของตัวกราฟราคาทองคำเนี่ยนะครับเบื้องต้นอยากให้เพื่อนๆทุกคนดูในฝั่งของตัวกราฟนิดนึงนะครับหลังจากมีข่าวมาเนี่ยนะครับนะราคาทองคำปรับตัวลงแต่ว่าก็มีการนะครับ pullback ขึ้นมาในช่วงเย็นวันศุกร์นะครับนะช่วงดึกวันศุกร์เนี่ยก็ pullback ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับถามว่าทองคำเนี่ยหลังจากมีการขึ้นดอกเบี้ยไปแล้ว ตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับนะ ในส่วนของการเทรดนะครับถ้าเราพูดถึงภาพรวมนะครับในฝั่งของตัวข้อมูลข่าวเนี่ยนะข้อมูลข่าวนะครับตัวเลขนะก็ ในส่วนของตัวข่าวดอลลาร์ก่อนละกันนะครับข่าวดอลลาร์เนี่ยตอนนี้นะครับดอลลาร์ค่อนข้างแข็ง มาจากเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยนะครับหรือว่าการวางแผนปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยซึ่งตอนนี้ก็ขึ้นไปอีกละหนึ่งครั้งนะครับก็จะเหลือการขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับนะในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นแผนการเทรดทองคำนะฮะถึงแม้ว่าจะมีการปรับฐานแล้วก็ยกตัวขึ้นมานะครับในฝ้าของตัวกราฟเทคนิคนะครับทางด้านทางทางด้านของตัวปัจจัยข่าวนะครับเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยจะมีอีกหนึ่งครั้งนะครับส่วนเรื่องของ ข่าวที่จะทำให้ทองขึ้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของนะครับวิกฤตนะครับทางด้านของค่าเงินต่างๆนะครับถามว่าวิกฤตมากไหมก็มากอยู่ในตอนนี้นะครับนะทั้งเรื่องของเงินเฟ้อนะครับแล้วก็ภาพรวมเศรษฐกิจก็ไม่ได้ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับนะแล้วก็ภาพรวมเงินเฟ้อเองยังคงสูงขึ้นนะครับถ้ามองในหลายๆประเทศนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ส่งผลทำให้ในฝั่งของนักลงทุนนะครับนะแน่นอนครับเซเว่นอย่างเช่นทองคำเนี่ยมีโอกาสปรับตัวขึ้นแน่ๆนะครับแล้วถ้าถามว่าในมุมของปัจจัยข่าวผ่านไปแล้วและในมุมของตัวกราฟเทคนิคล่ะ ตอนนี้ทางด้านของตัวกราฟเทคนิคนะครับนะตัวกราฟลงมาในช่วงวันพฤหัสบดีใช่ไหมครับแต่ว่าก็ไม่สามารถเบรกหลุดนะบริเวณแนวรับสำคัญนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นแนวรับ day ที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับมีการทดสอบมากกว่า สาม ครั้งนะครับนะก็ถือว่าเป็น support zone ที่แข็งแรงที่สุดและในตอนนี้นะครับก็คือโซน Key Level หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับเพราะฉะนั้นแผนในการเทรดตอนนี้นะครับทองคำยังคงถือว่า เบรกแนวเฉียงนะครับแล้วก็มีเรื่องของการปรับฐานและยกตัวแน่นอนตอนนี้ย่อตัวลงมาครับนะถึงแม้ว่าจะมีข่าวแรงก็จริงแต่ว่าไม่ได้ break support ในตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปมองว่าสำหรับตัวกราฟราคาทองเนี่ยในตอนนี้นะครับ ถ้าไปดูในส่วนของตัวพันธบัตรกับดอลลาร์กันล่ะอ่าพันธบัตรกับดอลลาร์เป็นไงฮะพันธบัตรเนี่ยแน่นอนครับ พันธบัตรมีการปรับตัวขึ้นมา test บริเวณแนว Fibo ที่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด นะครับแล้วก็ไม่สามารถเบรกผ่านบริเวณแนวต้านตรงนี้ได้นะครับนะอ่าเบื้องต้นมีการย่อตัวลงนะครับพันธบัตรเองก็ย่อตัวนะในตอนนี้นะครับถามว่าพันธบัตรถ้าเทียบกับทองเป็นไงฮะ อ่าพันธบัตรเนี่ยถ้าปรับตัวลงมามีโอกาสลงต่อนะนะครับว่าทดสอบบริเวณแนวเส้นเทรนนะครับแล้วก็เป็นแนวปรับฐานนะครับราคาแนวต้านก่อนหน้าแนวแนวต้านก่อนหน้าด้วยตอนนี้ก็เป็นแนวรับนะครับสำหรับพันธบัตรนะครับมีแนวโน้มปรับตัวลงนะสำหรับพันธบัตรนะครับส่วนดอลลาร์ อ่าก็ test บริเวณแนว Fibo ที่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด เหมือนกันแล้วก็ไม่สามารถ break out ขึ้นไปได้และปรับตัวลงมานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าดูในฝั่งของตัวดอลลาร์เองพันธบัตรเองตอนนี้ทองคำนะครับแนวโน้มปรับฐานยกตัวขึ้นนะครับถามว่าจะขึ้นอีกมากน้อยแค่ไหนเราจะมาดูกันในแต่ละส่วนกันนะครับหนึ่งเลยก็คือถ้ามาดูในกรอบหนึ่งชั่วโมงเนี่ยทองคำนะครับเป็นยังไงฮะมี bearish engulfing เกิดขึ้นบริเวณนี้นะครับนะอ่ามี bearish engulfing เกิดขึ้นแล้วก็ตัวกราฟนะครับปรับตัวขึ้นมานะครับในลักษณะของการเอ่อ sideway up นะครับนะแต่ว่าเป็น sideway up ที่มีการ เอ่อปรับฐานนะก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแรงนะครับนะเรื่องของการสร้างโมเมนตัมปรับฐานยกตัวนะครับซึ่งอะไรครับหนึ่งเลยก็คือถ้าเรามาดูเนี่ยจะเห็นว่ามีราคาแนว higher high นะครับบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก นะครับกรอบนี้เป็นแนวราคา higher high นะครับอ่าหนึ่งเลยนะครับนะเพราะนั้น key ในการเทรดนะครับถ้ามองในมุมของตัวกราฟเทคนิคนะครับแล้วก็เน้นไปที่การเก็งกำไรสั้นๆนะครับตามจังหวะเด้ง pullback ของกราฟก็ถือว่าเขามีการ break out ลงมาได้แล้วก็สร้าง supply zone เอาไว้บริเวณนี้นะครับเพราะแนวหลักตอนนี้สำหรับทองคำถ้ายังคง มีการปรับฐานและยกตัวขึ้นเหนือบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ได้เนี่ยนะครับนะเรื่องของการเทรดเราอาจจะรอเข้าซื้อนะครับรอย่อ buy หนึ่งเก้าห้าห้านะครับนะในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนถ้าสร้าง low ต่ำกว่า low ก่อนหน้านะครับพูดง่ายๆก็คือถ้ากราฟทองสามารถสร้างราคา low ต่ำกว่า หนึ่งเก้ สี่ห้า ได้นะครับตรงนี้เนี่ย trade up buy อาจจะถูกทำลายเพราะมีการสร้างราคา low ต่ำกว่า low ก่อนหน้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น key ในการเทรดหนึ่งก็คือเราอาจจะรอหย่อน buy ที่ หนึ่งเก้าห้าห้า แล้วเตรียมแผนเทรดไป ที พี ที่ supply นะครับด้านบนนะตรงนี้ก็จะเป็นกรอบในการเทรดประจำวันในพรุ่งนี้ในวันพรุ่งนี้นะครับนะแต่ก็อาจจะโฟกัสไปที่การเทรดตามกรอบกันก่อนนะครับในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะยังไม่ได้มี volume เข้ามาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการเทรดหรือการเก็งกำไรสั้นๆนะครับก็ควรทำนะฮะเนื่องจากว่าไม่ได้มี volume เข้ามามากนะครับทางด้านของตัวน้ำมันนะครับ อ่าน้ำมันเป็นยังไงบ้างตอนนี้น้ำมันนะฮะมีเรื่องของการปรับฐานยกตัวค่อนข้างชัดเจนนะฮะ มีเรื่องของการปรับฐานยกตัวค่อนข้างชัดเจนนะครับสำมันแล้วก็สามารถยืนเหนือบริเวณ เจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้แล้ว ในตอนนี้แผนในการเทรดน้ำมันนะครับเราจะโฟกัสไปที่บริเวณแนวแนวต้านอ่านะครับแนวต้านที่ราคาน้ำมันเนี่ยมีการสร้างโซนเอาไว้นะครับนะน้ำมันสร้างโซนต้านอยู่ที่บริเวณ แปดสิบสองจุดเจ็ดสี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ นะ <laughs> นะฮะดอลลาร์ต่อบาร์เรลตรงนี้ แปดสิบสองจุดเจ็ด ถึง แปดสิบสาม นะก็จะเป็นกรอบแนวต้านนะครับนะโซนหลักๆนะฮะแล้วก็จะมี แปดสิบสองจุดสองห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับนะตรงนี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่วางแผนเทรดน้ำมันนะครับแน่นอนมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อน้ำมันน่าจะขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะสำหรับตอนนี้เพราะแนวโน้มค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็มีเรื่องของ demand ที่สูงขึ้นสำหรับตัวกราฟราคาน้ำมันนะครับนะก็ทำให้แนวโน้มทั้งในฝั่งของตัวปัจจัยข่าวแล้วก็ทางด้านของตัวปัจจัยกราฟเทคนิคน้ำมันเนี่ยมีโอกาสปรับฐานและยกตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับแต่ว่าในเรื่องของการเทรดเนี่ยอาจจะรอย่อนะครับที่เข้าซื้อบริเวณ เจ็ดสิบเก้า นะจุดเจ็ดหก หรือ เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับวางแผน follow ตามแนวโน้มขึ้นไปเพื่อไป ที พี ที่ แปดสิบสองจุดเจ็ด นะครับด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะฮะสำหรับน้ำมันหรือเพื่อนๆที่เทรดน้ำมันนะครับวางแผนเข้าซื้อนะครับเป็นหลักแล้วก็เทรดให้อยู่ในกรอบความเสี่ยงที่รับไหวก็พอนะครับเพราะว่าน้ำมันเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างเหวี่ยงนะครับความเสี่ยงสูงด้วยนะครับนะอ่ะทีนี้นะฮะในฝั่งของตัว Cryptocurrency Bitcoin นะครับนะตอนนี้ Bitcoin นะครับมีการปรับฐานยกตัวขึ้นนะครับถามว่าตอนนี้เนี่ยเทรดกรอบไหนได้บ้างนะครับสังเกตจากตัวกราฟก่อนนะครับมีการสร้างราคาอะไรครับ High ต่ำลงอ่านะครับนะมีราคา low ต่ำลงไหมฮะมีการ break out แล้วก็นะครับเด้ง test ด้วยงั้นสำหรับเรื่องของการเทรด Crypto นะครับผมมองอย่างนี้นะนะครับหนึ่งเลยก็คือตัวกราฟ Bitcoin ให้ดูภาพรวมก่อนอ่ะตัวกราฟ Bitcoin เนี่ยมีการปรับฐานนะครับแล้วก็ยก low ขึ้นอ่านะครับสังเกตนะนี่คือเส้นเทรนขาขึ้นหรือว่าแนวโน้ม up trend นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สำหรับ Bitcoin นะครับนะหลายคนบอกเทรด spot ทำยังไงได้บ้างนะครับก็อาจจะรอ นะครับ รอปรับตัวลงมาสร้างราคาอะไรครับ higher low นะครับนะ รอสร้างราคา higher low ก่อนแล้วดูจังหวะในการ follow ตามนะครับนะ ซึ่งแนว buy หรือว่าแนวเข้าซื้อสำหรับคนที่เทรด spot หรือว่าเน้นซื้อถือเก็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็รอบริเวณ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย เป็นหลัก ตรงนี้จะเป็นกรอบในการปรับฐานและก็ยกตัวของเขา ส่วนถ้าถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าผมเทรดเก็งกำไรสั้นๆล่ะครับ อ่าเทรดกำไรเก็งกำไรสั้นๆ ก็ต้องมองอย่างนี้นะครับ ในเรื่องของการเทรด Crypto นะครับ หรือว่า Bitcoin นะ ในเรื่องของการเทรด Bitcoin นะครับ แนวต้านเราต้องดูก่อนว่าบริเวณไหนนะครับนะที่เขา break out ลงมาอ่าส่วนที่ break out จะเป็นโซน สองหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับ ตอนนี้ตัวกราฟมีการปรับฐานแล้วยกตัวขึ้นนะตรงนี้ก็จะเป็นกรอบของเขานะครับนะอ่าเป็นกรอบของเขาเพราะฉะนั้นตอนนี้ Bitcoin นะครับ มีเรื่องของการปรับฐานและยกตัวขึ้นนะฮะค่อนข้างชัดเจน นะครับนะมี pin bar เกิดขึ้นในกรอบ สี่ ชั่วโมงนะครับนะมี pin bar เกิดขึ้นตรงนี้เราวางแผนเข้าซื้อนะครับนะแล้วก็ถ้า stop loss เนี่ยก็อาจจะวางแผนนะครับ stop loss แค่ต่ำกว่า low ก็พอเพราะแนวโน้มของเขาเนี่ยเป็นการปรับตัวลงนะครับแต่ว่าการเทรดไม้ buy เนี่ยก็เป็นไม้ buy ที่ หนึ่ง ก็คือต้อง buy stop loss สั้น แล้วก็ take profit แค่กรอบ pullback ก็พอนะครับซึ่งโซนที่ pullback สำหรับตัว Bitcoin นะครับนะก็จะเป็นโซน สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อหนึ่ง Bitcoin นะครับตัวนี้จะเป็นกรอบในการ pullback ของเขา ซึ่งถ้าเกิดว่าสำหรับกรณี break low นะครับ break low ก่อนหน้านะครับที่โซน สองหมื่นเก้าพัน อันนี้ควรทำอะไรสำหรับเพื่อนๆที่เทรดแนวสวิงหรือว่าเทรดตามกรอบนะครับนะก็ถ้าเขาเบรกลงมาได้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือการ follow แนวโน้มนะครับแล้วก็ไปเก็บกำไรที่กรอบต่อไปนะครับซึ่งกรอบต่อไปเนี่ยจะอยู่ที่โซน สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะครับนะหมายความว่าอะไรครับอาจจะวาง pending sell stop บริเวณ สองหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็ take profit ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองส่วนตัวของผมนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆที่ฟังคลิปนี้อยู่หรือว่าเพิ่งเข้ามาฟังนะครับเรื่องของการวิเคราะห์กราฟเทรดเนี่ยอันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับนะเพราะว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของการ manage port แล้วก็นะครับวิเคราะห์กราฟตามกราฟให้ทันท่วงทีนะครับบางทีข่าวเพื่อนๆไม่ได้ตามเนี่ยก็อาจจะทำให้พลาดจังหวะสำคัญสำคัญได้นะครับนะอันนี้ก็ผมแชร์ในมุมของตัวกราฟเทคนิคให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับทีนี้ทางในในด้านของตัวคู่เงินนะครับที่เราจะเทรดกันในวันพรุ่งนี้เนี่ยในช่วงเช้านะฮะสำหรับคู่เงินนะพรุ่งนี้ก็จะมีเอ่อ ยู เอส ดี Japan นะครับคู่เงินนะฮะบางคนบอกเทรด ยู เจ ทำยังไงได้บ้าง ตอนนี้ ยู เจ เนี่ยนะครับก็หลายคนน่าจะ take profit ไปแล้วนะครับนะ ที พี ที่ หนึ่งสามเก้าจุดหกเจ็ดศูนย์ แต่ว่า ที พี สอง ไม่ถึง ที พี นะเด้งขึ้นก่อนนะก็ take profit กันไปแล้วก็ชนหน้าไม้กันบางส่วนคำถามคือ ยู เจ วันพรุ่งนี้จะเทรดอะไรได้บ้างนะครับนะสำหรับ ยู เจ ฮะเบื้องต้นตัวกราฟถ้าดู day นะมี bullish engulfing เกิดขึ้นในกรอบ เอช โฟร์ แน่ๆเลย อย่างเงี้ยเนี่ยนะครับนะนั่นไงนะครับนะแล้วทำยังไงได้บ้างสำหรับแผนเทรด ยู เจ นะครับเบื้องต้นถ้ากราฟสามารถสร้างราคา high เหนือบริเวณ หนึ่งร้อยสิบสองจุดหนึ่งห้าศูนย์ ได้ นะครับตรงนี้วางแผน follow buy นะครับนะแล้วก็ take profit ที่แนวต้านเดิมนะครับนะ อ่าที่ส่วนนี้ นะครับนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นกรอบนะครับในการวางแผนเทรดในตอนนี้นะฮะสำหรับ ยู เจ ถ้าทำราคา high สูงกว่า หนึ่งสี่สอง ได้ก็ follow buy ไป ที พี ตามกรอบราคา high ด้านบนนะครับ ส่วนคู่เงินอื่นๆในช่วงเช้านะฮะ เอ ยู เอ ยู อย่างที่ผมบอกนะครับ เราเทรดตามกรอบนะครับนะ อ่ะ เอ ยู เอช โฟร์ แล้วก็ Day ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับนะหนึ่งเลยก็คือ เอ ยู เนี่ยมีการปรับตัวลงมาจากตัว price action นะครับ ก่อนหน้าเนี่ยปิดลักษณะในแท่งเทียนในส่วนของตัวแท่งเทียน sell นะครับ แล้วก็ปรับตัวลงมาคำถามคือแล้ว เอ ยู ดี ยู เอส ดี ยู เอส ดี เนี่ยจะลงต่อหรือเปล่านะครับ เอ ยู ดี ยู เอส ดี เนี่ยนะครับลงต่อนะครับนะกรอบต่อไปแนว support ศูนย์จุดหกสี่หกหกศูนย์ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกรอบในการวางแผนเทรดในตอนนี้นะครับนะ เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี นะฮะสำหรับการเทรดในตลาดเช้าพรุ่งนี้นะครับกรอบต่อไป อ่าแนวรับนะครับนะแนวรับนะฮะแนวรับเนี่ยจะอยู่ที่โซน ศูนย์จุดหกหนึ่งหนึ่งห้าแปด แล้วก็ ศูนย์จุดหกศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ สำหรับ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี นะครับถ้ากราฟไม่สามารถ break out support ลงไปได้เทรดตามกรอบเดิมเลยก็คือนะครับ รอ buy ตามแนวรับนั่นเองนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นกรอบแล้วก็เป็นมุมมองการเทรดสำหรับคู่เงินในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับส่วนช่วงบ่ายฮะ อี ยู จี ยู นะครับช่วงบ่าย อี ยู จี ยู เนี่ยเบื้องต้นนะ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เพื่อนๆดูตรงนี้ก่อนนะครับมีเรื่องของการ break out เกิดขึ้นนะครับนะสิ่งสำคัญก็คือเราต้องรอ test แล้วก็ sell นะครับนะตรงนี้ก็อาจจะวางแผน sell แล้วก็ follow ตามแนวโน้มลงไปเอ่อ take profit ที่บริเวณ หนึ่งจุดศูนย์แปดสี่สามสาม นะครับสำหรับตัว อี ยู อาร์ ยู เอส ดี มีการ break out pullback นะครับโอ้ค่อนข้างสวยงามนะ stop loss เหนือราคา high นะครับ อี ยู นะครับแล้วก็ take profit ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปดสี่สี่สาม นะครับนะส่วน จี ยู จี บี พี ยู เอส ดี ครับลักษณะคล้ายๆกันนะแต่ จี ยู เนี่ยนะ ที พี ที พี ทิปแล้วกัน stop loss ก่อนนิดนึงนะครับเพื่อนๆสังเกตนะ เอส แอล นิดเดียวนะครับนะแล้วก็ลงเลยก็ไม่เป็นไรส่วนแผนในการเทรด จี ยู นะฮะตอนนี้เบื้องต้นในกรอบ สี่ ชั่วโมงครับ อ่ามีการสร้างราคา high ที่ต่ำลงนะครับนะสำหรับตัว จี ยู นะครับนะราคา high ต่ำลง นะส่วนราคา low ก็ต่ำลงเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องของการเทรดตอนนี้ถ้ายึดตามตัว price action by engulfing เนี่ยเห็นว่าแท่งเทียนปิดบริเวณนี้นะครับก็แผนในการเทรดอาจจะรอ short บริเวณแนวต้านนะครับนะโซนนี้นะครับแล้วก็ take profit ที่ support ต่อไปลักษณะคล้ายๆกันกับตัว อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับก็เป็นในส่วนของการเทรดคู่เงินนะครับเบื้องต้น อี ยู จี ยู นะครับก็วางแผน follow sell ตามลงไปแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยก็คืออาจจะต้องรอดูนะครับในช่วงเวลาตลาดของเขาก่อนว่าตัวกราฟเนี่ยเฉลยออกมายังไงบ้างนะครับนะอย่าเพิ่งเทรดถ้ายังไม่ เข้าโซนที่ควรเทรดนะครับนะส่วนทองคำนะฮะสรุปภาพรวมนิดนึงนะครับเบื้องต้นถ้าเขายังรักษาระดับแล้วก็นะครับฐานที่เขาปรับเอาไว้เนี่ยนะครับมีการปรับฐานยกตัวขึ้น test นะครับแนว break นะครับ high ของเขาคือ หนึ่งเก้าห้าหก ถ้ายังยืนเหนือ หนึ่งเก้าห้าห้า ได้อันนี้เตรียมแผน follow buy ขึ้นไป take profit ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับแต่ถ้าหลุด หนึ่งเก้าห้าห้า ลงนะครับสำหรับทองคำนะฮะก็ follow sell ลงไป take profit ที่ low เดิม อ่านะครับ follow sell ลงไป take profit ที่ low เดิมถ้าหลุดนะ อ่านะครับถ้าหลุดนี่มีโอกาสลงมา หนึ่งเก้าสี่หกสี่เจ็ด ก็อาจจะ take กำไรบริเวณนี้ก่อนก็ได้นะครับนะถ้าเขาไม่เอ่อเขาเรียกว่าถ้าไม่ทำ high สูงกว่าราคา high ก่อนหน้า นะครับนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเทรดนะครับคู่เงิน Forex Crypto น้ำมันนะครับแล้วก็คู่เงินที่เทรดในตลาดเช้าตลาดบ่ายนะครับที่ผมโค้ชเจคุณเจนนะครับนำมาฝากเพื่อนๆในเย็นวันนี้นะครับนะอ่าก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเรื่องของการเทรดพรุ่งนี้นะครับเรามีกิจกรรมเทรดเหมือนเดิมนะครับนะฮะเทรดสองทุ่มตรงนะครับวางแผนเทรดแล้วก็เอ่อเรื่องของนะครับบทวิเคราะห์การเทรดนะครับแชร์ไอเดียเทรดนะครับเรื่องของความรู้เทคนิคการเทรดก็จะมีแชร์ให้เพื่อนๆเทรดเดอร์ได้ติดตามกันในทุกๆวันด้วยเพราะนั้นนะครับเทรดให้ได้ความรู้เทรดกับโค้ชเจคุณเจน เจ ที Trader เฟครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ